สวัสดีครับช่างบิ๊กครับวันนี้มาดูตัว Acer E5-471 นะครับอาการเช่นนี้ ตัวนี้เป็น i3 Gen 4 นะครับก็ค่อนข้างเก่าละ ตอนนี้ปี 67 นะครับก็ยังมีคนใช้เครื่องนี้นะครับอาการที่เจอบ่อยก็คือเครื่องไม่ได้ใช้นานหรือว่า ไม่ค่อยได้เปิดนะครับก็จะเป็นอาการแบบนี้มองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้ วิธีแก้เบื้องต้นนะครับดูก่อนนะครับว่าทำไมถึงไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะครับ นี่เราเข้า BIOS นะครับ โอเคดูในระบบนะครับ ตัวเครื่องก็ยังมองเห็นฮาร์ดดิสก์นะครับเป็น HDD นะครับ Pattern ตัวนี้ของเดิม 1,000 กิกนะครับ ตัวนี้ นี่ครับสังเกตตัวนี้ครับเป็น 00 นะครับ ก็แสดงว่าถ่านในตัวเครื่องหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตัวนี้อาจจะถูกตั้งค่าเป็นแบบ Legacy นะครับมันก็เลย มองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะครับซึ่ง default มันเป็น UEFI นะครับ ถ้าไม่อยากเปลี่ยนถ่านในเครื่องก็ต้องมาตั้งค่าตรงนี้ทุกครั้งนะครับเดี๋ยวผมลองตั้งค่ากลับไปเป็น Legacy นะครับ แล้วก็เซฟออกไปดูซิจะเห็นฮาร์ดดิสก์ไหม เห็นนะครับนี่เป็น Windows 7 ก็ อธิบายได้ว่า ถ่านบนเมนบอร์ดหมดทำให้เครื่องมันถูก ไม่จำค่าเป็น Legacy นะครับมันถูกรีเซ็ตให้เป็น UEFI นะครับมันก็เลยมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะครับ แค่นี้ก็อธิบายลูกค้าแจ้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ถ่าน BIOS ที่บนเมนบอร์ดนะครับผม ก็เคสนี้ก็เมื่อก่อนก็เจอบ่อยนะครับก็อธิบายประมาณนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนก็จบ นะครับ สำหรับเคสนี้ก็อธิบายประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ถ่าน BIOS ก็ เดี๋ยวทำให้เรียบร้อยเดี๋ยวอาจจะมาสรุปนิดนึงก็ได้แต่ว่า ถ้าไม่มีอะไรก็ขอจบประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ